ผมต้องวนกลับมาอีกทีหนึ่งเรื่องตึกสตง.ถล่ม เพราะว่า มันเห็นความชัดเจนแล้ว ว่ามันเพราะอะไรตึกถึงถล่ม แล้วก็ต้องตั้งคำถามว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ อีกนานไหม จะได้ตัวคนผิดเข้าคุก ความคืบหน้าในเรื่องนี้ ท่านดูหัวข่าวนี้ ผนังลิฟต์25 เซนติเมตร ทำตึกสตง.ถล่ม ทวีแฉ ลดสเปคบางเฉียบ นี่ ลดจาก30 เซนเป็น25 เซน แล้วยิ่งตกตะลึงเข้าไปอีก เมื่อได้เห็นหัวข่าวที่ว่า ทางการจีน เขาก็กลัวเสียชื่อเขา เสียชื่อประเทศเขา เขาก็ส่งผู้เชี่ยวชาญ มาตรวจสอบสิ ว่าตึกมันพังได้ยังไง เพราะข่าวไปทั่วโลกว่าบริษัทจีน มาได้งานรับเหมาก่อสร้าง เขาเสียชื่อ ทำให้คนมองบริษัทก่อสร้างของจีน ไปในแง่ความเสียหาย เขาก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อเทียบกับการก่อสร้างของทางการจีน มีความหนา60 เซน แต่อาคารสตง.หนาเพียง30 เซน เท่านั้นยังไม่พอยังแก้ไขให้เหลือ25 เซน อย่างที่บอกว่า ถ้าหาคนติดคุกไม่ได้ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง นี่ตึกถล่มผ่านไปแล้วเกือบเดือน การจัดการกับผู้เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชัน มีคำถามว่าจะสาวถึงไหม แล้วสาวถึงใครบ้าง คนใหญ่คนโต ที่เกี่ยวข้อง ที่มีหน้าที่ จะต้องโดนกันแค่ไหน คนคนหนึ่งที่ติดตามเฝ้ามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ก็คือดร.มานะนิมิตมงคล ประธานเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ผมจะคุยกับดร.มานะเรื่องนี้หน่อยสวัสดีครับดร.มานะครับ
ครับสวัสดีครับพี่สุภาพสวัสดีท่านผู้ชมรายการที่เคารพทุกท่านครับ
ผมจำได้ว่าตอนตึกถล่มใหม่ๆผมเคยถามดร.มานะว่า ถ้าหาตัวคนผิดมาติดคุกไม่ได้เลย ประเทศพัง วันนี้เนี่ยมันผ่านไป20กว่าวันแล้ว พอจะเห็นข้าวลางแล้วยังครับใครฝ่ายไหนบ้างที่ต้องควรจะต้องติดคุกนะคุณมานะครับ
ครับพี่สุภาพครับถึงวันนี้ประเทศมันพังไปเยอะแล้วครับจากคำถามที่มากมายข้อสงสัยมากมายของประชาชนเราจะเห็นผ่านโซเชียลมีเดียนะครับมันมีข่าวลือเยอะแยะเลยว่าเฮ้ยบริษัทออกแบบลายเซ็นปลอมบริษัทวิศวกรก่อสร้างลายเซ็นก็ปลอมนะครับถ้าทุกอย่างมันปลอมไปหมดเนี่ยเราจะเชื่ออะไรได้ประชาชนเสียความเชื่อมั่นครับแต่ที่เมื่อกี้พี่สุภาพพูดนะว่าแล้วเราจะจับใครได้ไหมเนี่ยจับได้แน่นอนครับเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันต้องมีหลักฐานอยู่ใครที่บอกว่าลายเซ็นปลอมปลอมจริงหรือว่าเป็นการขายลายเซ็นก็พิสูจน์ได้ครับให้สรรพากรเนี่ยเข้ามาเช็คบริษัทนั้นดูว่ามีการจ่ายเงินจ่ายทองจ่ายภาษีให้ใครหรือเปล่านะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
สรรพากรตรวจสอบไม่ได้ ให้ DSI หรือปปง.เข้าไปตรวจสอบเส้นทางการเงินก็ได้หมดครับและถ้าอยู่ในมือ DSI หรือปปง.เนี่ยจะรู้ด้วยซ้ำไปว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการโอนเงินเป็นก้อนให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ผู้บริหารสตง.หรือใครหรือไม่เพียงแต่ว่าจะทำกันหรือเปล่าเท่านั้นเองหรือว่าจะเกรงใจกัน
อืม อืม จะทำกันหรือเปล่าอืม
ถูกต้องครับถ้าเกรงใจประเทศพังครับเหมือนกับที่ท่านนายกพูดไว้
ครับ
ในวันที่เกิดเหตุการณ์ว่าเรื่องนี้ต้องสอบสวนให้ได้ภายใน7วันไม่อย่างนั้นประเทศไทยไปไม่ได้แต่วันนี้ผ่านมา3อาทิตย์แล้วมันไม่ใช่7วันยังไม่มีคำตอบเลยเพราะฉะนั้นจำเป็นครับขอบพระคุณมากที่รายการพี่สุภาพยกเรื่องนี้ขึ้นมาฟ้องประชาชนครับ
อืม ครับคือถ้าเราแบ่งหมวดหมู่เนี่ยนะคนที่ควรจะติดคุกเนี่ย การลดสเปค การออกแบบการก่อสร้างที่ผิดพลาด การใช้วัสดุที่ต่ำกว่ามาตรฐาน อันนี้ก็กลุ่มหนึ่ง กลุ่มเนี้ย คนผิดควรจะเป็นใคร
คือลดสเปคเนี่ยนะ คนที่เห็นเหตุการณ์และรู้ว่ามันลดได้แน่นะครับหนึ่งก็คือบริษัทออกแบบครับเขาจะต้องรู้ครับว่ามีหรือเปล่านะอันที่สองคือ
อืม ครับ ฮะ
วิศวกรที่ควบคุมงานทั้งที่เป็นวิศวกรของบริษัทก่อสร้างเองและวิศวกรที่กินเงินเดือนกินค่าจ้างของสตง.นะครับบริษัท
อืม
ที่ปรึกษาควบคุมก่อสร้างนะครับมีค่าจ้างเนี่ย50หรือ7หรือ60ล้านเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเดือนหนึ่ง2ล้านบาทมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับคนพวกนี้เราต้องดูครับไม่ใช่เอากินเงินหลวงเอาภาษีประชาชนไปใช้กันแล้วก็ปล่อยไปแต่สุดท้ายหากมีการ
ครับ
ลดสเปคกันจริงๆโดยที่ไม่ได้รับการอนุมัติอย่างถูกต้องสตง.ไม่รู้บริษัทรับเหมาก่อสร้างจะนอมินีนะครับหรือจะเป็นของจริงก็แล้วแต่เป็นจอยเวนเจอร์จริงก็แล้วแต่นะครับจะต้องถูกลงโทษและที่สำคัญครับพี่สุภาพงานนี้นะอย่าปล่อยให้ลอยนวลคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐต้องไม่มีการลอยนวลเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาในอดีตนะครับเราเห็น
ครับ ครับ
ทางด่วนพระราม2ถล่มถึงวันนี้ก็เงียบไป
อืม
หลายๆเรื่องเงียบไปเฉยๆข้าราชการลอยนวลเหตุการณ์ครั้งนี้มันรุนแรงเกินเยียวยาครับอย่าปล่อยให้ลอยนวลไม่ว่าใครก็ตามครับ
ครับ ครับ การเปลี่ยนแปลงสเปคการลดสเปคการเปลี่ยนแปลงวัสดุก่อสร้างทั้งหมดเนี่ย ผู้บริหารสตม. จะต้องเห็นชอบด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างถูกต้องนะมันจะต้องมีขั้นตอนเลยคนออกแบบ คนคำนวณทางวิศวกรรมนะครับบริษัทที่ปรึกษาควบคุมก่อสร้างสตง.ผู้บริหารสตง.คณะกรรมการตรวจการจ้างทุกคนต้องรับรู้และมันจะต้องมีลายเซ็นครบถ้วนนะครับหากปรากฏลายเซ็น
ครับ ครับ อืม
นะครับต้องไม่ละเว้นใครครับแต่ถ้ามันไม่มีการปรากฏลายเซ็นเราไปดูกันว่าในการประชุมมีการบันทึกมีการพูดเรื่องนี้ไหม
ครับ
แล้วตรงนี้มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนครับย้อนหลังได้หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ทุกอย่างมีการบันทึกวิดีโอไว้ด้วยครับพี่สุภาพ
อืม ครับ ครับ ผมยกตัวอย่างตอนที่ดร.มานะยังไม่เข้ามา เมื่อสักครู่เนี่ย คือวันนี้หัวข่าวหนังสือพิมพ์ในข่าวสดขออภัยที่ต้องยกให้เขาหน่อยเขาพาดหัวว่า ผนังลิฟต์25 เซน ทำตึกสตง.ถล่ม แล้วเท่านั้นยังไม่พอผู้เชี่ยวชาญจากเมืองจีนเนี่ย เขาส่งคนมาดูเพราะเรื่องนี้ประเทศเขาเสียหาย ว่าบริษัทก่อสร้างเขาไม่ได้มาตรฐานทำไมทำงานเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าถ้าเทียบกับการก่อสร้างของจีนนะ ไอ้ผนัง ปล่องลิฟต์เนี่ยมันต้องหนา60 เซน ของเราออกแบบไว้หนาเพียง30เท่านั้นยังไม่พอ ยังแก้ไขให้เหลือ25 เซนอีกอย่างนี้ถามว่าการลดความหนาของผนังลิฟต์ลงมาเนี่ย ใครบ้างที่ควรจะต้องติดคุก
ที่พี่สุภาพพูดมาเนี่ยท่านผู้ชมคงจะเห็นชัดนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องสะเทือนขวัญประเทศไทยแล้วแต่มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศพัวพันเข้ามานะครับเพราะเราช้าเกินไปรัฐบาลไม่ทำให้มันกระจ่างชัดตอนนี้เลยกลายเป็นเรื่องความขัดแย้ง กระทบต่อการลงทุนระหว่างประเทศไปแล้วครับ คนเราพูดกันว่าเฮ้ยเหล็กมีปัญหานะบริษัทจีนเทาบริษัทก่อสร้างมีปัญหาจีนเทามารับงานตั้งเยอะแยะเหตุการณ์
ครับ
บริษัทพวกนี้เข้ามาเยอะในช่วงของรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเอาตอนนี้มันไปกันใหญ่เลยครับแต่ถามว่าการลดผนัง ความหนาของผนังลิฟต์เนี่ย ทำให้อาคารถล่มได้จริงหรือไม่ตอนนี้นะครับพี่สุภาพ แบบที่ถูกแก้ไขแล้วมีการก่อสร้างจริงเขาเรียกว่า as built นะครับแบบ as built หรือ shop drawing เนี่ยมันยังไม่ถูกเปิดเผยเลยพี่สุภาพ การลดขนาดของผนังเนี่ยที่พูดกันเนี่ยลดจริงลดบางส่วนหรือว่าลดทุกผนังเลยของทั้งอาคารตอนนี้เราก็ยังไม่รู้แล้วไอเอกสารอย่างเงี้ยนี่คือประเทศไทยหรือนี่คือระบบราชการไทยครับไม่รู้จะปิดเป็นความลับเอาไว้ทำไมยังไม่เปิดเผยออกมาให้ประชาชนเห็นถ้าแบบก่อสร้างจริงมันเปิดเผยออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญอีกอันหนึ่งที่จะพิสูจน์ให้คนรู้ว่าการก่อสร้างลดผนังลงไป5
อืม ครับ อืมอืม ครับ
เซนเนี่ยมันมาก
ฮะ
จนทำให้อาคารถล่มได้จริงหรือไม่ครับ
คือตอนนี้มันมีสองมุม มุมของรัฐเนี่ย รัฐบาลเนี่ย บอกว่าต้องรอ ผลการสอบสวนที่ตั้งคณะกรรมการชุดนั้นชุดนี้ขึ้นมาผลการสอบสวนของ DSI ผลการสอบสวนของฝ่ายตำรวจช้าหน่อย แต่คนฟังทั่วไปอย่างดร.มานะอย่างผมอย่างท่านผู้ชม เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันจะเกือบเดือนแล้วนะ เรายังไม่เห็นความชัดเจนความโปร่งใสเอ๊ะทำไมมันช้าเอาละตรงนี้ไม่ว่ากัน ช้าได้ แต่ต้องยืนยันก็คือว่า ไม่ช่วยกัน ล่าสุดเนี่ยผมเห็นดร.มานะทำหนังสือเปิดผนึก จากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ไปถึงรัฐบาลมี5ข้อ ขอสรุปว่าทั้ง5ข้อนี้ ต้องการอะไรครับ
เราต้องการให้รัฐบาลเนี่ยทำให้รวดเร็วครับเพราะยิ่งช้าสังคมยิ่งสับสนประชาชนยิ่งเสียความมั่นใจต่อรัฐบาลครับการสอบสวนในตอนนี้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมันไม่มีการรวมศูนย์เราอยากเห็นรัฐบาลเนี่ยบอกมาว่าใครคือผู้รับผิดชอบดูแลจริงๆตอนนี้
ครับ
DSI ทำเรื่องฮั้วประมูลตำรวจทำเรื่องอะไร
ครับ
คณะกรรมการป้องกันพิบัติภัยทำเรื่องอะไรแล้วเรื่องคอร์รัปชันล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นในทุกๆประเด็นเรื่องการออกแบบถูกต้องไหมใครเป็นผู้รับผิดชอบการควบคุมงานนะครับวิศวกรสถาปนิก
อืม
ใครเป็นผู้ควบคุมงานอย่างแท้จริงนะครับสุดท้ายใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบถูกลงโทษตาม
ครับ
กฎหมายควบคุมก่อสร้างควบคุมอาคารนะครับผู้รับเหมาผิดพลาดจริงไหมและบทลงโทษคืออะไร
ครับ
นะครับการที่อาคารตัวนี้ถล่มเกี่ยวกับคอร์รัปชันไหมถ้าคอร์รัปชันเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่เบื้องหลังท่านมีแนวทางยังไงจะไล่เอาตัวมาลงโทษ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยการปรับปรุงกฎหมายหรือไอ้ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยเราจะทำกันยังไงให้มันเปิดเผยโปร่งใสให้ประชาชนมีส่วนร่วมใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหรือจะปล่อยมันไปอย่างนี้สุดท้ายคือ
ครับ ใครเป็นเจ้าภาพใครถามว่า
ใครเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับถามว่าใครเป็นเจ้าภาพไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีเจ้าภาพที่จะคอยดูทั้ง3ส่วนดูจากผลสอบ DSI ดูผลสอบของตำรวจดูเรื่องที่จะส่งไปปปช.ดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารสตม.สตง.เอาละดร.มานะครับนี่คือ สิ่งที่เราทิ้งไว้ว่า งานนี้เนี่ยถ้าไม่มีใครติดคุก ผมใช้คำของดร.มานะอีกทีหนึ่งว่าประเทศจะพัง และตอนนี้ก็พังไปเยอะแล้วครับ ขอบคุณดร.มานะนิมิตบุตรครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับนี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ